สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักกันเลยนะคะ แนะนำตัวแสดงชื่อค่ะ เข้าครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกนะคะ ใครที่กวางยังไม่รู้จักชื่อเล่นนะคะ กวางให้พื้นที่ตรงนี้เวลาตรงนี้ก่อนในการเริ่มไลฟ์เนี่ย แนะนำตัวนิดนึง เพราะว่าบางทีเข้ามาดูบ่อยๆกวางก็อยากจะรู้เนาะ อยากจะรู้จักกันบ้างว่าชื่ออะไรคะ กวางจะได้เรียกถูกนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคุณอรวรรณ คุณเบญจมพร สวัสดีนะคะเจ๊หน่อย <laughs> อ่านตามชื่อเฟซเลยนะ สวัสดีคุณสุกัญญาค่ะ สวัสดีคุณปรีดาค่ะ วันนี้กวางจะพูดถึงทักษะแล้วก็ skill เอาอย่างนี้ละกัน skill ที่กวางโปรยไปเนี่ยนะคะ มันหมายถึงทักษะ มันหมายถึงความสามารถในการสร้างความโดดเด่นได้ด้วยตัวคุณเอง คือในตามหลักวิจัยอะค่ะ หรือแม้กระทั่งบุคคลสำคัญระดับโลกหลายๆคนเนี่ยนะคะ ที่เขาจะสามารถพัฒนาตัวเองจากคนธรรมดาเนี่ยไปเป็นบุคคลระดับโลกเนี่ย จะบอกว่ามันจะต้องมี skill นะ มันจะต้องมีทักษะของความโดดเด่นนะ แต่ทีนี้วันนี้ในสิ่งที่กวางกำลังจะมาพูดให้ทุกคนฟัง บางคนบอกก็ไม่ได้อยากเป็นคนสำคัญระดับโลกอะไรขนาดนั้นค่ะคุณกวาง แต่สิ่งวันนี้ที่กวางจะพูด มันจะทำให้คุณเป็นคนที่ better หรือดีขึ้น โดดเด่นขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเส้นทางสายการงานอาชีพไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม หรือแม้กระทั่งวันนี้คุณบอกว่าโอเคแล้วชีวิตมีความสุขแล้ว แต่ถามว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณรู้ skill พวกนี้ แล้วไปทำให้ชีวิตคุณมัน better ขึ้น มันโดดเด่นขึ้นน่ะ มันมีโอกาสเข้ามามากขึ้น ดูเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมากขึ้น ดูเอ๊ะทำไมคนนี้ดูแตกต่าง มีบุคลิกภาพที่น่าค้นหาแบบประหลาด แล้วมีบุคลิกแบบไม่ประหลาดนะ ประหลาดใน meaning ที่แบบ in the good way คือใน meaning ที่ดีนะคะ แล้วก็บุคลิกภาพแบบนี้เป็นบุคลิกภาพที่ใครๆก็อยากจะสนใจ ใครๆก็อยากจะเข้าใกล้ แล้วก็เป็นบุคลิกภาพที่ชนะทุกอย่าง <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมี 4 skill สำคัญนะคะ ที่กวางถอดบทความออกมานะคะ แล้วก็เทคนิค ในหนังสือหลายๆเล่มที่กวางเรียนมาในเรื่องของการสร้างเสน่ห์เนาะ วันนี้จะบอกว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง แต่วันนี้จะมีหนึ่งเรื่องที่กวางเน้นค่ะ ขับรถไปฟังไปค่ะ ยินดีนะคะ ขับรถระวังด้วยนะคะ คุณทิพย์สุดา สวัสดีค่ะ คุณต้น สวัสดีค่ะ คุณพัชรี คุณเพชรราวัน คุณอาร์ต สวัสดีคุณดิวนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ใครเข้ามาครั้งแรกบ้างกดหนึ่งให้กวางหน่อยจะได้รู้ว่า อ้าว เพิ่งเคยเจอกวางเหรอ โอเค วันนี้สิ่งที่กวางจะพูดก็คืออะไรบ้างที่มันเป็น skill หรือทักษะสำคัญ ที่จะทำให้คุณเป็นคนที่โดดเด่นขึ้น กวางคือหนึ่งในโค้ชผู้บริหารเนาะพูดอย่างนี้ละกันอาชีพของกวางหลักๆ แล้วเนี่ยนะคะ คือการโค้ชผู้บริหารเพื่อให้มีบุคลิกภาพที่โดดเด่น เพื่อ key to success อะเพื่อให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้นในสิ่งที่เขาทำทีนี้ทำไมมันถึงจะต้อง train ในเรื่องนี้กัน เพราะว่าในยุคนี้กวางพูดเลยนะคะ ถ้าคุณไม่โดดเด่น มันยากมากที่คุณจะสำเร็จ มันยากมากที่คุณจะสำเร็จ แต่การโดดเด่นเนี่ยเราไม่ต้องไปโดดเด่นในเส้นทางคนอื่น เราแค่โดดเด่นในเส้นทาง และ based on ความเป็นตัวเรา สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือสัมมนาสดที่กวางกำลังจะจัดนะคะ ที่ทองหล่อซอย25 วันที่ 20-21 นี้เป็นสัมมนาสดนะคะ เป็นรอบที่เรียกว่า focus group ละกัน เป็นกลุ่มเล็กๆ ที่กวางจะจับทุกคนเนี่ยนะคะ มาเพิ่ม skill และทักษะให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์และโดดเด่นขึ้นแบบเกินต้าน 2 วันเต็มๆเราจะอยู่ด้วยกันแล้วดูทุกจุดเลยว่าจุดไหนที่คุณขาดจุดไหนที่ต้องเติม จุดไหนที่คุณต้องการให้มันมีมากขึ้น มันเป็นอย่างนี้เลยนะ คือตอนที่กวางโค้ชผู้บริหารนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว skill มันมีตั้ง 17 skill นะ 17 skill นะ คุณถึงจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จได้ แต่วันนี้กวางถอดมา 4 skill แค่นั้นค่ะ ที่สำคัญ ข้อแรกเลยนะคะ skill ที่ทำให้คุณเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดีหรือว่าโดดเด่นได้ หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเกินต้านเลย ใครๆก็อยากอยู่ด้วย ใครๆก็อยากทำความรู้จัก มันดีกว่าไหมล่ะ ข้อแรกก็คือ body and voice skill อันนี้ต้องเรียนอยู่แล้ว ในสัมมนาที่กำลังจะเกิดขึ้นกวางจะพูดเรื่องนี้จับทุกคนมา train แล้วมีแบบทดสอบด้วยนะคะว่า skill ในด้านไหนที่คุณกำลังอ่อน และเราไปเติมกราฟในด้านนั้นกัน โอเค ทีนี้ body and voice skill หมายความว่าอะไรคะ มันก็คือการใช้น้ำเสียงและการใช้ท่าทาง ให้มัน relate กันค่ะ การใช้น้ำเสียงที่ถูกต้องถูกช่องหรือเป็นน้ำเสียงที่อยู่ในโทน ที่คนฟังแล้วเขาจะรู้สึกรักคุณ อันเนี้ยเขาเรียกว่า voice skill หรือ skill ของการใช้น้ำเสียงสะกดใจคน ไม่ใช่สะกดจิตนะ สะกดจิตเดี๋ยวจะฟังดูแล้ว ดูเป็นแม่หมอไปนิดนึง ดูเป็นสายเวทไปนิดนึง เราเป็นฝึกการใช้น้ำเสียงที่สะกดใจคนค่ะ กวางจะมีตัวอย่างการใช้น้ำเสียงให้ดูเลยนะคะ แล้วกวางบอกว่าเลยว่าทุกคนสามารถฝึก voice skill ใหม่ได้นะ เมื่อก่อนกวางไม่ได้มี voice skill แบบนี้ กวางมี voice skill ที่สูงแหลมเร็ว ผู้เป็นคนพูดเร็วค่ะ เป็นคนใต้ ทีนี้อะไรที่ทำให้กวางพัฒนามาถึงจุดนี้ เพราะกวางไปเรียนในเรื่อง voice skill มานะคะ body and voice skill ข้อแรกค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือ smart and confidence skill smart and confidence skill คืออะไร คือ skill ของความฉลาดและมั่นใจ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นเนี่ยนะคะ คุณสังเกตดูก็ได้คนรอบๆตัวคุณอะคนที่ดูโดดเด่นอะเขาคือคนที่ดูมั่นใจ คนที่ดูโดดเด่นอะเขาคือคนที่ฉลาด ฉลาดในที่นี้อาจจะไม่ต้องฉลาดแบบเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็น ทำงานองค์การนาซาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เขาฉลาดในการใช้ชีวิต เขาดูเป็นคน smart อะ smart ในที่นี้มันคือการรู้จักวิธีคิดนะคะ มันคือการรู้ มันคือทักษะในการคิดอะมันไม่ใช่ฉลาดในบทเรียนหรือการเรียนไม่ใช่แบบนั้น หรือแม้กระทั่งการเก่งในสิ่งที่คุณทำก็เรียกว่า smart นะ แล้วถ้าเกิดคุณโชว์ความ smart แบบนี้ออกมาได้ บวกกับ confidence เข้าไปเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็แตกต่างกับคนอื่นนะคะ คือ confidence ก็คือความมั่นใจนั่นแหละ โอเค ข้อที่ 3 เลยนะคะ4 skill สำคัญที่คุณจะต้องมีเลยก็คือ emotional skill ก็คือ skill หรือทักษะในการ จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวกวางจะขยายความให้ในวันนี้ เรื่อง emotional skill อะสำคัญมากๆนะคะ ในการที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่โดดเด่นและเป็นที่รักของทุกคน คือการจัดการทางอารมณ์ ทักษะการจัดการทางอารมณ์ดูแล้วเหมือนแบบ คุณกวางมันเกี่ยวกับบุคลิกภาพเหรอ emotional skill กวางให้กาดอกจันไว้ 89 ดวงเลย สิ่งนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณเอาง่ายๆ ทุกวันนี้กวางจะรับสมัครพนักงานเพิ่ม ผู้ช่วยหรือทีมตัดต่อทีมแอดมินหรืออะไรก็ตาม หน้าที่ของกวางงานของกวางคืองานที่จะต้องขาย branding branding คือตัวตนกวางถูกปะ เวลาที่กวางจะรับใครเข้ามาทำงานอะกวางก็ต้องดูนะว่าเขากับ branding ที่กวางกำลังจะสร้างหรือเป้าหมายในอนาคตของกวางเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหม เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำงานกับกวางเนี่ยจะต้องมี mindset ที่บวกและดี สิ่งที่กวางจะดูคือกวางจะเข้าไปดูใน Facebook เขาเลยค่ะ ว่าเขาโพสต์อะไรเขาแชร์อะไรบ้าง เขามีทัศนคติต่อโลกนี้ยังไง อะไรก็ตามที่เป็นการโพสต์บ่นด่าหยาบคาย หรือที่แสดงถึงความรุนแรงอะกวางจะตัด choice ออกไปก่อนเลย ถึงแม้ว่าเขาดูมีความสามารถนะ ดูแล้วโอ้จบดีนะ ดูเก่งนะ แต่อันนี้จะตัดออกไปก่อนเลย เพราะฉะนั้น emotional skill สำคัญมากๆนะคะ เดี๋ยวกวางจะมาขยายเรื่องนี้ให้ อ่ะ เราไปข้อที่ 4 ก่อนนะคะ ข้อต่อไปคือ listening and appreciate skill ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่ขอบคุณที่เก่ง ขอบคุณที่เก่ง และไอ้หลักในการขอบคุณหรือ keyword ในการขอบคุณเนี่ยนะคะ มันมีไม่กี่อย่างหรอก เดี๋ยวกวางจะให้ในสัมมนาวันที่ 20 21 นี้นะ กวางจะลงลึกทุกอัน ในสัมมนาของกวางอ่ะ กวางจะบอกก่อนว่าสมมติทุกคนมา กวางไม่ได้เป็นอาจารย์สอนบุคลิกภาพที่บอกให้ทุกคนต้องโพสท่า แล้วแต่งตัวหรือทำทรงผมหรือใส่สร้อยอะไรให้มันเหมือนเหมือนกัน กวางไม่ใช่แบบนั้นนะคะ กวางจะไม่ได้เปลี่ยนคุณในลักษณะนั้น แต่กวางจะเปลี่ยนในลักษณะของ emotional mindset หลักความคิด องค์ประกอบกายภาพของคุณ แล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นคนไปเลือกเอง ว่าบุคลิกภาพใหม่แบบไหนที่มันจะเป็นประโยชน์แล้วมัน fit in กับคุณที่สุดอะคือมันเข้ากับคุณที่สุดอะคุณไม่ต้องเหมือนใคร แต่คุณสามารถโดดเด่นในแบบของคุณได้ ทีนี้สิ่งที่กวางกำลังจะขยายความในวันนี้จาก 4 skill สำคัญเนี่ยนะคะ คือ emotional skill ค่ะ ใครเข้าใจหรือใครตามทันพิมพ์ตามทันให้หน่อยนะ พูดอยู่คนเดียวเหงานะ สวัสดีค่ะ มาครั้งแรกชอบเสียงหัวเราะค่ะ ขอบคุณนะคะ มาใครมาครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกได้เลยค่ะ emotional skill สำคัญยังไง emotional skill คือทักษะทางอารมณ์ กวางพูดอย่างนี้ก่อนว่า คุณรู้ไหมว่าณวันนี้คุณคือ branding ของตัวคุณเอง ถ้าคุณคิดอย่างนี้เลยนะคะว่า โอเค ถ้าฉันอยากเป็นผู้หญิงที่มีคนมาสนใจ ถ้าฉันอยากเป็นผู้หญิงที่ใครเห็นแล้วจะเคารพ แล้วจะแบบ คนเห็นแล้วจะรักฉันน่ะ คุณจะต้องมี branding แบบไหน คุณจะต้องสร้างภาพลักษณ์คุณแบบไหน ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่รู้จักการ control อารมณ์ตัวเอง ถามว่าคุณจะเป็นที่รักได้ไหม ถ้าคุณไม่รู้จักสมมติคุณอยากให้คนเคารพอะแต่วันเนี้ยคุณแต่งตัวพูดกวางไม่ได้หมายถึงว่า โป๊ดีหรือโป๊ไม่ดีนะคะ แต่หมายถึงสมมุติว่าวันนี้ถ้ากวางอยากเป็นโค้ชหรือกวางอยากเป็นคนที่พัฒนาบุคลิกภาพผู้บริหาร หนึ่งในนั้นก็คือกับความน่าเชื่อถือถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่กวางจะต้องมีคือความน่าเชื่อถือแน่ๆ คุณจะต้อง set goal ของคุณก่อน แล้วคุณจะต้องทำ emotional skill หรือว่าทักษะทางอารมณ์ของคุณในทุกๆวันให้มัน relate กับเป้าหมายที่คุณอยากจะได้ในชีวิต สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะได้ ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้ ง่ายๆ เป้าหมาย อยากจะได้ผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ ไม่เป็นแฟนอยากได้ผู้ชายดีๆหนึ่งคนค่ะ แต่สิ่งที่คุณโพสต์หรือทำในโซเชียลก็คือ 1. รูปเซ็กซี่ เกือบจะทั้งหมด 100%หรือว่าคำโพสต์อะไรที่มันดูแล้วแบบน้อยใจบ่นเสียใจเพลงซึมเพลงเศร้า ถามหน่อยว่าคนดีๆ ที่คุณพูดเนี่ยเขาจะเข้ามาไหมเขาก็ไม่ซื้อไง เพราะว่า branding มันไม่ได้ กวางกำลังจะบอกว่าทุกคนมี branding เป็นของตัวเองนะคะ ดารินแฮนเซนเนี่ยชื่อกวางเนี่ยคือ branding ของกวาง เพราะฉะนั้นกวางต้องการให้คนมองกวางยังไง สิ่งที่กวางต้องการให้คนมองกวางก็คือ กวางจะต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือ น่าเคารพ เป็นคนที่เป็นนักพูดอะเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ แต่ในขณะเดียวกันกวางจะมีความขี้เล่นและเข้าถึงง่าย กวางไม่ได้อยากตั้งตัวเป็นอาจารย์ กวางเลยบอกทุกคนว่าไม่ต้องเรียกกวางว่าครูนะ ไม่ต้องเรียกกวางว่าโค้ชนะ เรียกกวางว่าคุณกวางได้เลยค่ะ หรือน้องกวางได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพี่กวาง เพราะกวางอยากจะสร้างความใกล้ชิดแล้ว relate กับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ branding ที่กวางสร้างขึ้นมานะคะ ทุกอย่างที่กวางโพสต์ในโซเชียลมันก็จะต้อง relate กับ branding ทีนี้ emotional skill เนี่ยนะคะ มันคือตัวสะท้อนไม่ว่าคุณจะโต้ตอบกับสถานการณ์ต่างๆ ยังไงในชีวิตก็ตาม แม้สถานการณ์นั้นจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณก็ไม่มีเหตุผลที่จะระเบิด ถ้าใครน็อตหลุดบ่อยๆ ใครระเบิดบ่อยๆ เนี่ยนะ ให้คุณเข้าใจเลยว่าคุณอาจจะต้องเรียนในเรื่องของ emotional skill เพื่อให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และเอาอยู่มากขึ้น สังเกตดูนะคะว่าบุคลิกภาพของผู้หญิงที่เอาอยู่อะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตาม จะต้องเป็นผู้หญิงที่หนึ่งไม่ปรี๊ดไม่โวยวาย จะต้องเป็นผู้หญิงที่ คุณสามารถเอาอารมณ์ตัวเองอยู่ แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่มันไม่ควรเอาอยู่อะแล้วถ้าคุณเอาอยู่ คุณจะเกิดความเคารพ ถ้าคุณมีคู่ชีวิตเขาจะเคารพคุณ ถ้าคุณอยู่ในที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศ คนในออฟฟิศทั่วไปเขาจะเคารพคุณ เขาจะ respect คนขึ้นเลยนะว่า เฮ้ยเรื่องเนี้ยต้องกวางต้องโกรธแน่เลยอะเรื่องเนี้ยคือสมมุติว่า มีพนักงานส่งงานทำงานไม่ทันตามดีลที่เรารับมอบหมายกันไว้โอ้ยพี่กวางต้องโกรธแน่เลยมันต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่เลยกวางไม่เป็นไรครั้งหน้าก็จำไว้แล้วก็ไม่ต้องพลาดอีก แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกันแล้วก็เราก็ไปคุยเรื่องอื่น อันนี้คือ emotional skill ที่เราจะต้องมี หรือทักษะในการควบคุมอารมณ์ ทีนี้ทักษะในการควบคุมอารมณ์สำคัญอย่างไรนะคะ อารมณ์คือตัวสะท้อนของตัวตนภายในของเรา ไม่เกี่ยวเลยนะว่า วันนี้คุณจะแต่งตัวยังไง คุณจะจบการศึกษาอะไร คุณจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานอะไร ต่อให้คุณเป็นถึงแบบ ระดับใหญ่ของประเทศก็ตามอะแต่ถ้าคุณไม่มี emotional skill ที่ดี คนก็ไม่นับถืออยู่ดี นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ แต่มันเกี่ยวกับวันนี้คุณมี emotional skill ยังไง เพราะว่าอารมณ์อะคือตัวสะท้อนตัวตนของภายในของคุณค่ะ อารมณ์เท่ากับผลของภาพลักษณ์ที่คนจะมองคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากให้คนมองคุณยังไงคุณอยากเป็นที่รัก คุณก็ต้องมีอารมณ์ของความให้อภัย คุณก็ต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ที่แบบไม่เอาenergy ของเราอะค่ะ ไปกระทบกระเทือนผู้อื่นบ่อยๆ คุณจะต้องมี emotional skill แบบไหน อันเนี้ยถ้าคนที่เข้ามาสัมมนากวางจะเซตให้เลยคือคุณจะต้องตั้งเป้าหมาย เสร็จปึ้งกวางจะเซตไว้เลยว่า emotional skill ที่คุณจะต้องสร้าง หรือคุณจะต้องเพิ่มมันคืออะไรบ้างนะคะ จะลง detail แบบละเอียดเลยนะคะ คนที่จะดูง่ายๆเลยว่าคุณมี emotional skill ที่ดีหรือไม่ ให้ดูเวลาที่รับมือกับปัญหา อย่าดูในวันที่เขา ด่าวัววนไป <laughs> คืออะไร ด่าวัววนไปคืออะไร คุณใส่ลุงอธิบายเพิ่ม โอเค เวลาที่คุณจะดูนะคะ ว่าคนคนนั้นหรือแม้กระทั่งคนอื่นดูเราก็ตามว่าเขาจะมี emotional skill ที่ คือเรามี emotional skill ที่ดีไหม หรือว่ามีทักษะทางอารมณ์หรือเรียกง่ายๆว่าวุฒิภาวะ ว่าเรามีวุฒิภาวะที่ดีหรือไม่นะคะ เขาจะดูเวลาที่หนึ่งคุณโกรธ สถานการณ์บางอย่างมันจี้คุณให้คุณโกรธ แต่คุณไม่ระเบิดมันออกมา หรืออันที่สองค่ะ บางทีคุณอาจจะเจอเรื่องใหญ่มากๆ ที่ผลักดันให้คุณโกรธ แต่คุณสามารถจัดการอารมณ์โกรธนั้นภายในเวลาอันรวดเร็วและจบมันเร็วที่สุด อันนี้คุณจะได้ดูน่าเชื่อถือทันทีนะ ข้อที่3ก็คือ ทำงานกับมันใหม่ค่ะ คุณต้องทำงานกับความโกรธนั้นใหม่นะคะ แล้วก็ให้ meaning ให้ค่าให้ความหมายกับความโกรธนั้นใหม่ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในสัมมนาวันที่ 20 21 นี้ ที่กวางจะบอกก็คือในแต่ละ skill ที่กวางพูดกวางถอดมาแค่4 skill นะ จริงๆมันมีตั้ง 17 ทักษะในการสร้างเสน่ห์ แล้วคุณบอกเลยว่าจบ 2 วันนี้คุณจะกลายเป็น มนุษย์คนใหม่อะคุณจะกลายเป็นตัวตนคนใหม่ ภายใต้ตัวตนคนที่คุณอยากเป็นนะ ไม่ใช่เป็นตัวตนคนใหม่ในแบบที่กวางยัดเยียดให้คุณเป็นไม่ใช่นะคะ กวางจะพาทุกคนจับมือทุกคนแล้วเดินไปด้วยกัน แล้วไปหาซิว่าตัวตนคนใหม่ ในรูปแบบของคุณที่คุณควรจะเป็นเนี่ยแบบที่ไม่เหมือนใครด้วยอ่ะคือใครคืออะไร แล้วถ้าคุณรู้คุณจะชัดเจนกับเป้าหมายของคุณมาก แล้วทุกวันเวลาที่คุณทำอ่ะคุณจะทำเพื่อเสิร์ฟ branding ของคุณ เพราะเรามีเป้าชัดแล้วนี่ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ตั้ง branding คุณไม่ได้ set goal ตัวเองไว้อะค่ะว่าไม่รู้อะชีวิตก็สเปะสปะไปเรื่อยๆ วันนี้อยากจะโกรธก็โกรธอยากจะกรีดร้องก็กรีดร้อง วันนี้อยากจะระเบิดก็ระเบิด อยากจะโพสอะไรในโซเชียลมีเดียก็โพสอะไรเงี้ย อันนี้เท่ากับว่าคุณไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ แล้วคุณไม่ได้สร้าง branding ให้กับตัวเองหนำซ้ำยังทำลาย branding ของตัวเราอีกนะคะ เราไม่สามารถรู้เลยนะว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ ใครเฝ้ามองเราอยู่ เนื้อคู่คุณอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้นึกออกไหมผู้ชายดีๆที่พูดถึงอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้ หรือแม้กระทั่งเจ้านายคนในที่ทำงานที่เขาตามคุณเนี่ยมันสะท้อนได้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค ทีนี้เมื่อเข้าใจในเรื่องของ emotional skill หรือว่าทักษะทางอารมณ์แล้วอะไรที่มันจะเป็นผลลัพธ์ที่มันได้กับคุณบ้างหนึ่งเลยคือคุณจะกลายเป็นคนที่น่าเคารพน่าเชื่อถือมากขึ้นสองคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตแล้วมีพลังมีศักยภาพ ดูเป็นคน active อะดูเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วเฮ้ยทำไมคนนี้มันมีพลังเยอะจังเลย เพราะคุณรู้จักการจัดการ emotional skill ของคุณได้ดีนะคะ ข้อที่ 3 เลยก็คือภาพลักษณ์และ branding ของคุณจะดูดีขึ้นทันทีค่ะ คนจะเข้าหาคุณมากขึ้น คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น คุณจะมีโอกาสเยอะแยะไปหมดเข้ามามากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้จักวิธีการบริหารจัดการอารมณ์ เท่ากับคุณเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือทันทีเลยนะ น่าเชื่อถือและน่าเคารพในที่เนี้ย ไม่ได้เคารพและเชื่อถือแบบ ต้องกราบไหว้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่น่าเคารพเชื่อถือแบบได้ใจคนนะแบบเฮ้ยคนนี้มีวิธีการคิดที่ยอดเยี่ยมมากๆ ผู้หญิงคนนี้เขามีวิธีการจัดการอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นคนแบบนี้ได้ รับรองว่ามันไม่มีอะไรเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ กวางขอยกตัวอย่างแล้วกันว่าวันก่อนกวางเพิ่งเกิดอุบัติเหตุเนาะมันก็เหมือนเป็นการแบบรถชนครั้งใหญ่ในรอบปีของกวางอะคือตัวกวางอะไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าคู่กรณีอะบาดเจ็บแล้วก็ ค่อนข้างใหญ่โตอะพูดง่ายๆ ทีนี้ ก็มีคนที่กวางคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่หมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันที่รู้จักกันอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เหมือนแบบเท็กซ์มาหากวางว่าแบบเฮ้ยหวังว่าวันนี้คงจะไม่ได้เป็น bad day ของ you นะอะไรเงี้ยพอเขารู้เรื่องกวางบอก no ไม่เลยมันไม่ใช่ bad day ของกวางเลย คือแบบเรื่องนี้มันเล็กน้อยมาก แล้วมันผ่านไปแล้วกวางจัดการทุกอย่างแล้ว everything แบบทุกอย่างมันอยู่ใน handle ของกวางอะ everything in control อะมันเหมือนกับทุกอย่างกวาง control ได้มันไม่เป็นไรเลย ใช่ปะว่ามันเกิดการ เคารพเกิดขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณรถชนแล้วแบบว่าวันนี้แย่มากเลย เป็นวันที่แย่ที่สุดในรอบปีจะไม่นึกเลย ทุกคนคาดหวังว่าคุณจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาที่คุณเจอเรื่องใหญ่ ๆ แล้วถ้าเกิดมันเป็นมันก็โอเคแหละที่คุณจะเป็น แต่ถามว่าสิ่งที่คุณจะไม่ได้เลยก็คือคุณจะไม่ได้ความเคารพจากคน แต่กลับกันว่าเวลาคนคาดหวังว่าคุณจะต้องรู้สึกว่าวันนี้มันแย่แน่เลย แต่คุณกลับบอก it's okay everything in hand ก็คือแบบทุกอย่างฉัน control ฉันจัดการได้หมดเลย ไม่มีอะไรเป็นปัญหาสำหรับฉัน วันนี้มันเป็นวันที่ดีด้วยซ้ำเดี๋ยววันนี้จะออกไปทำธุระนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือทำให้เรื่องนั้นมันไม่เกิดขึ้นกวางไม่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องโพสต์ทุกเรื่องในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ได้เป็นบวกกับชีวิตเรา อันนี้กวางสอนไว้เลยนะ ไม่ได้สอนหรอกกวางแนะนำแล้วกันนะคะ ถือว่ากวางแนะนำแล้วกันหลายคนเป็นรุ่นพี่กวางอายุมากกว่ากวาง ถือว่าเรามาแชร์กันแล้วกัน ทุกอย่างที่กวางจะโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันถูกการกลั่นกรองมาแล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นผลดีกับตัวกวาง หรือเป็นผลดีกับคนอื่นเท่านั้น ถ้ามันไม่เกิด2อย่างนี้ไม่ต้องโพสต์ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ว่าหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่กวางจะโพสต์ในโซเชียลมีเดียหนึ่งคือโพสต์ไลฟ์สไตล์ของกวาง ไลฟ์สไตล์ที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนก็คือการอ่านหนังสือ การท่องเที่ยวธรรมชาติ การดูแลรักษารูปร่างตัวเองเป็นประโยชน์กับผู้คนค่ะ หรือแม้กระทั่งการโพสต์ในเรื่องของแง่มุมความคิดข้อคิดจากหนังสือที่กวางได้มา อันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คน แล้วมันก็เป็นประโยชน์กับ branding และภาพลักษณ์ของกวางด้วยนึกออกปะแล้วเมื่อคุณเป็นแบบเนี้ยบ่อยๆอะค่ะ มันเหมือนการประทับตาและ label แบรนด์ของคุณว่าฉันคือสิ่งนี้นะ ฉันคือสิ่งนี้นะ แล้วคุณจะเป็นมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วนั่นแหละคือเสน่ห์สูงสุดเลย ของการเกิดเป็นมนุษย์อะมันคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจทักษะในการบริหารจัดการอารมณ์ แล้วโชว์ในด้านที่มันน่าเคารพและน่า respect ออกไป คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบใครก็เทียบไม่ได้ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบได้เปรียบแล้วก็มีแฟร์ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจสัมมนานี้นะคะ ที่กวางกำลังจะจัดขึ้น สัมมนานี้ชื่อว่า Charisma Skill นะคะ คือคอร์สพัฒนาบุคลิกภาพแบบ ทันสมัยที่สุดแล้วอะ modern ที่สุดแล้วที่มีในประเทศไทยตอนนี้นะกวางขอพูดคำนี้เลยนะ กวางจะไม่ใช่นักพัฒนาบุคลิกภาพที่จับคุณมานั่งหลังตรง แล้วบอกว่าคุณจะต้องทำผมทรงนี้ใส่สร้อยอันนี้ ใส่ต่างหูแบบนี้ ใส่ชุดแบบนี้ใส่สูทอย่างนี้นะ ไม่ใช่ อันนั้นมันเอามากแล้ว เราไม่ต้องใส่สูทก็ได้เป็นในรูปแบบของคุณ แต่เป็นในรูปแบบที่กวางจะเกลาให้มัน better ขึ้น แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันดีได้มากกว่านี้อีกเหรอเฮ้ยฉันเจ๋งได้มากกว่านี้อีกเหรอ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าศักยภาพ 2 วันหลังจากจบสัมมนาคุณอะ better ขึ้นขนาดไหน กวางพูดเลยนะ เหมือนเสกได้เลย เพราะสิ่งที่กวางเรียนรู้มาคือ skill ของคนสำคัญระดับโลกนะคะ กวาง train มาจากหลักสูตรระดับโลกนะคะ คือหลักสูตรของต่างประเทศของอเมริกา ทีนี้มันคือการหลักสูตรการ train ผู้นำ การ train ของกวางจะไม่ใช่การ train ที่ยัดเยียดคุณ แต่จะเป็นการ train ที่ช่วยหาตัวตนที่มันโดดเด่นของคุณ แล้วขยายสิ่งนั้นอะให้มันเด้ง ให้มันโดด และให้มันโดนตาผู้คนมากขึ้นไปอีก ถ้าใครเข้าใจว่าสิ่งนี้สำคัญแล้วคุณต้องเรียนแล้วคุณต้องรู้ แล้วมันจะเปิดโอกาสทุกประตูในชีวิตคุณให้กว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรักชีวิต ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ 20 21 นี้มาเจอกันนะคะ โอเค ขอบคุณวันนี้มากๆนะคะ แล้วก็ 4 skill ที่พูดไว้นะคะ ถ้าทำได้รับรองว่าคุณจะมีเสน่ห์แบบเกินต้านมากๆ ดีใจที่ได้ฟังวันนี้ค่ะ เป็นประโยชน์กับตัวเองมากๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกทีวันพฤหัสตอน 10 โมงเช้า บ๊ายบายค่ะ